ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือเครื่องยนต์ Ford Ranger ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนสายพานของรถยนต์ Ford Ranger หรือเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กับ Mazda บี ที ห้าสิบ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาท่านท่านไปดูว่า วิธีการเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนอย่างไร มันไม่ยากเลยที่ท่านจะทำตาม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนั่นก็คือ ลักษณะของเฟืองของ Ford รุ่นนี้ ด้านหน้าก็จะเป็น วงกลมที่ ต่างจาก ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนั่นก็คือเฟืองราวลิ้นของเพลาไอดี ส่วนฝั่งขวานั้นก็คือเฟืองราวลิ้นของด้านฝั่งไอเสีย เพราะฉะนั้นเฟืองสองตัวนี้จะมีลักษณะ ที่ต่างกัน นั่นก็คือ ข้างหลังก็มี มีสัน ฝั่งไอดีจะมีสัน แต่ ฝั่งไอเสีย มีสันซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นั่นหมายถึง mark สองตัวนั้นที่เป็นสีส้ม บางท่านอาจจะดูเป็นสีเหลืองก็ได้ จะต้องตรงกันแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมีเครื่องหมายสีส้ม ชี้ตำแหน่งบนสุด แต่การเปลี่ยนสายพานไทมิ่งนั้นท่านไม่ต้องมาชะโงกดูหรอก ที่ผมทำให้ดูนี่ก็คือผมกำลังยกเครื่องซ่อมเครื่องยนต์รุ่นนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเครื่องหมายตัวนี้ตรงกัน หมายถึง ส่วนของตัวนูนเนี่ยของ เพลาราวลิ้นในส่วนของ เพลาไอเสียก็ จะยื่นออกมาแบบนี้ ยื่นเข้ามา ส่วนเพลาของฝั่งไอดีก็ยื่นเข้าหากัน ลักษณะ เป็นมุมแบบนี้เข้าหากัน นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้า ในการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งนั้น mark ที่ต้องดูของ Ford Ranger นั่นก็คือ สองตัวนี้จะชี้เข้าหากัน นั่นคือจุดแรก จุดที่สองนั้นก็คือ เพลาเข้าเหวี่ยง ผมจะทำเครื่องหมาย ขีดสีเมจิกเอาไว้เป็นสี สีเขียว สีเขียวก็จะเป็น mark ลักษณะว่าเหล็กนั้นจะเป็น เป็นรอยรอยจุดด้านใน ด้านใน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะของฝาครอบโซ่ที่อยู่กับที่ เพราะฉะนั้น ลูกศรที่อยู่กับที่กับ mark ซึ่งเป็นจุดที่ต้องเคลื่อนที่ได้นั้น ให้หมุนมาตรงกัน ให้หมุนมาตรงกัน นั่นคือจุดที่สอง และเมื่อผมขยายภาพให้ดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย นี่ก็คือภาพที่ชัดเจน อันนี้ลูกศรที่อยู่กับฝาครอบโซ่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่กับที่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น จุด mark ของเพลาข้อเหวี่ยง ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ จะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู นั่นคือการหมุนเคลื่อนที่ได้ นั่นเอง ก็พอหมุนกลับคืน ก็อยู่ตำแหน่งแบบนี้ตรง อยู่กับที่เคลื่อนที่ตรงกัน จุดต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือ mark ของเฟืองปั๊มน้ำมัน โซล่านั่นเอง นี่คือส่วนที่เคลื่อนที่ได้ และนี่ก็คือส่วนที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู mark นั้น จะอยู่ด้านใน เห็นไหมครับ ด้านใน ด้านใน ผมทำเครื่องหมายปากกาเมจิกให้ดูเพื่อให้รู้ว่าให้มองจากจุดนี้ ไปสู่ด้านใน เดี๋ยวผมจะขยายภาพให้ดูเพื่อเกิดความเข้าใจได้ง่าย และนี่ก็คือเป็นภาพที่ขยายให้ใกล้ จะสังเกตได้ว่าที่ ปั๊มโซล่านั้นก็จะมี mark ตัวนี้อยู่ ที่ฝาครอบโซ่ก็จะมี mark อยู่ลักษณะของมันก็จะตรงกันแบบนี้นั่นเอง ก่อนที่เราจะใส่สายพาน จากการที่ผมขยับภาพขยายภาพออกมาให้ดู สังเกตได้ว่า ก็จะตรง สรุปว่าเพลาข้อเหวี่ยงตรง เพลา ปั๊มโซล่าตรง mark ของเพลาลูกราวลิ้นนั้นตรง ตรง แล้วเราก็จัดการทำการใส่สายพาน วิธีการใส่สายพาน ตัวนี้จะเป็นตัวปรับตึงสายพานแบบอัตโนมัติ เครื่องมือที่ใช้ ก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ ล็อก แต่เราทำแบบบ้านๆไม่ต้องล็อกก็ได้ โดยมีประแจหกเหลี่ยมหนึ่งตัว เตรียมไว้แบบนี้ สำหรับ ปรับความตึงปรับ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอีก ตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องที่ทำให้เราต้อง ต้องใช้งานมันก็คือ ลูกรอกตัวนี้ ลักษณะการอยู่ของมันก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวดูกันสำหรับวิธีการใส่นั้น ค่อนข้างจะ ยากนิดหนึ่งถ้าท่านไม่เข้าใจ ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งเปรียบเสมือนเหมือนโชคนั่นเอง ตัวนี้ถ้าท่านสอด ประแจหกเหลี่ยมเข้าไป แล้วกด ตัวนี้จะไม่ยุบลงทันทีทันใดมันเหมือนแข็งมาก เพราะฉะนั้นท่านต้องหาอะไรต่อมาข้างหลังนี้ให้ยาวนิดนึง แล้วกดลง การลงของมันนั้น จะใช้เวลา มากพอสมควรประมาณใช้เวลาถึงสามนาที เพราะว่าตัวนี้จะเป็นโชคที่แข็งมากๆท่านต้องกด การกดนั้นก็คือ กดลง แล้วโช้คก็จะถอยไปด้านโน้น เพื่อให้สายพานนั้นเกิดความหย่อน วิธีการใส่ ก่อนอื่นท่านต้องมั่นใจว่า mark ตรงอย่างที่ผมบอกเมื่อไปสักครู่นี้ แล้วท่านก็ กด ประแจตัวนี้ลง ค่อยๆกด กดแรงแต่มันจะค่อยๆลงมันจะไม่ลงห้วมหาบทันทีทันใด เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันกดไม่ลงเนื่องจากว่ามันแข็งนั่นเอง มันเริ่มลงแล้วครับตอนนี้ จะสังเกตเห็นว่าบล็อกเออประแจเบอร์หกเหลี่ยมนั้น เปลี่ยนมุมจากแรกมุมนี้ตอนนี้อยู่มุมนี้ หลังจากท่านสายสายพานเสร็จแล้วให้ท่านหมุน หมุนเพลาข้อเหวี่ยงนั้น สัก สามรอบ หมายถึงที่ผมบอกไปตั้งแต่ขั้นต้นว่า หมุนเพลาข้อเหวี่ยงหนึ่งสามรอบครบสามรอบ mark นั้นจะตรงกันทุกมุมทุก mark